ประเทศตุรกีนะครับ ทั้งประเทศเลยอาจจะรับชิบะ แบบเอลซัลวาดอร์เลยนะครับเป็นหนึ่งในการชำระเงิน เดี๋ยวเราไปรับชม ในตัวคลิปนี้ด้วยกันครับ
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับชิบะจะราคาไป1 สตางค์1 บาทเนี่ย ไม่ไกลเกินฝันเลย นะครับเนื่องจากประเทศตุรกีตอนนี้นะครับก็มีการ พบปะหารือนะครับและประชุมเรื่องของชิบะ นะครับแล้วก็ทาง มุตทาฟานะครับอีลิทัสเนี่ยรองประธานของ AK Party Group นะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง เศรษฐกิจนะครับของตุรกีนะครับหารือเกี่ยวกับ SHIBA INU ว่าข่าวนี้น่าสนใจมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของชิบะอาร์มี่นั่นเองในขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของประเทศได้หารือเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับชิบะว่าจะรับเป็นสกุลเงินยังไงนะครับผ่านไชโตชิคุซุมะหรือคนที่ดูแลโปรเจกต์ของชิบะนั่นเองนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับตุรกีเนี่ยกำลังตัดสินใจว่า ชิบะนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการชำระเงินหรือไม่นะครับเพราะเขามีความสนใจชิบะเนี่ยมันราคาถูก นะครับแต่เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าในขณะนี้เงินไลล่านะครับซึ่งเป็นเงินสกุลของตุรกีเนี่ย ลดค่าและอ่อนแรงอย่างรวดเร็วนะครับตั้งแต่ปี 2564 2565 เนี่ยไลล่าลดอย่างติดต่อกันเลยนะครับและก็ สกุลเงินไลล่าเนี่ยพอเทียบกับเงินดอลลาร์นะครับลดถึงประมาณ 5% และ 46.5% นะครับในปี 2564 ไลล่านะครับกลายเป็นสกุลเงินที่ 3 ของโลกเมื่อเปรียบเทียบกับดอลลาร์นะครับมีคนใช้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ลดค่าอย่างรุนแรงนะครับทำให้ ทางธนาคารกลางนะครับและธนาคารต่างๆที่อยู่ในประเทศตุรกีต้องเริ่มมีการตุนทองมากขึ้นนะครับนับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงและเงินไลล่าก็เสื่อมค่าอย่างรุนแรงด้วยนะครับดังนั้นตอนนี้ก็มีการสะสมทองเรื่อยๆนะครับรวมถึง เหรียญคริปโตนะครับที่ตุรกีตอนนี้ ทางธนาคารต่างๆและทางรัฐบาลมีการซื้อตุนเอาไว้นะครับก็จะมี ชิบะเวท XRP แล้วก็ Bitcoin นะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าBTC เนี่ยราคาแพง มากๆนะครับเขาเลยตัดสินใจที่จะใช้เวทนะครับ XRP แล้วก็ชิบะนะครับอ่ะ3ตัวนี้นะครับเขาหวังอะไรชิบะนะมีความผันผวนสูงถ้าเกิดถือเหรียญนี้นะครับเปรียบเสมือน คุณสามารถรวยได้ข้ามคืนเลยนะครับถ้าเกิดมันเติบโตขึ้นนะครับมันก็จะช่วยสำหรับการปรับเปลี่ยนค่าเงินนะครับจากไลล่าที่อ่อนค่ากว่าเงินสกุลหลักอย่างดอลลาร์นะครับเมื่อถือชิบะบางที เขาอาจจะรับความผันผวนตรงนี้ได้นะครับดังนั้นชิบะเนี่ยผมบอกได้เลยความผันผวนดีที่สุด ตัวที่2นะครับคือเวทตัวนี้ราคานิ่งคุณจะถือไปเท่าไหร่ก็ราคานิ่งนะครับฉะนั้นมันเป็นเหรียญคล้ายๆกับรักษามูลค่าแบบพวก Matrix นะครับมากกว่านะ Matrix แล้วก็ FTX อะไรพวกนี้นะครับที่คล้ายๆกับรูปแบบนะครับการคงค่าก็จะคล้ายๆกับ Stablecoin แต่มันก็จะมีความผันผวนอยู่นะครับแต่ความผันผวนเนี่ยน้อยกว่าชิบะเอาละกันนะครับก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับ Stablecoin นะครับแต่ความผันผวนก็มีไหมมีแต่น้อยนะครับ Bitcoin ต้องมีไว้นะครับเพราะเป็นทองคำในโลกยุคดิจิตอลแต่ปัญหาคือคนตุรกีเนี่ย ถ้าคนหนึ่งจะซื้อ Bitcoin ได้นะครับก็ต้องมีฐานะหน่อยใช่ไหมนะครับดังนั้นเขาก็เลยมองหาว่าเหรียญไหนนะครับที่เขากำลังจับจองอยู่ก็คือ SHIBA INU นั่นเองนะครับที่จะเป็นตัวที่เขาต้องถือและรักษามูลค่าอยู่นะครับ ขณะนี้นะครับเราต้องบอกเลยนะครับว่าเขาอยู่ คนที่อยู่ในประเทศตุรกีเนี่ยนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลตุรกีนะครับเขาก็เล่นทั้งกระดาน spot ทั้งกระดาน future ด้วยนะครับและบิตคอยน์ตอนนี้นะครับราคาก็ มีการ ซื้อขายนะครับการราคาอยู่ที่ประมาณ 574,546 ไลล่านะครับก็ผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ ก็สามารถซื้อบิตคอยน์ได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ชิบะนะครับราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 33622 นะครับดอลลาร์ นะครับก็ นะครับที่ผมบอกตัวเลขไปนะครับทำไมมันไม่เข้ากับเงินดอลลาร์อันนี้เป็นเงินไลล่านะครับซึ่งไลล่าเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับชิบะก็อยู่ที่ประมาณ 14.6 ไลล่านะครับประมาณนั้นนะครับส่วนบิตคอยน์ก็อยู่ที่ประมาณ 574,546 ไลล่านะครับ ต่อ1 Tether นะครับเราก็จะเห็นว่าชิบะเนี่ย มันคุ้มนะครับและประเทศ อย่าง ตุรกีไม่ใช่เป็นประเทศแรกที่ถือชิบะนะครับที่คนหันมาถือชิบะมากขึ้นอีกประเทศหนึ่งนะครับคือเวเนซุเอลานะครับที่ล่มสลายทางการเงินค่าเงินเสื่อมค่าอย่างรุนแรงนะครับค่าเงินของเวเนซุเอลา นะครับร้านค้าต่างๆนะครับร้านอาหารต่างๆก็หันมาถือชิบะมากขึ้นนะครับมากกว่าบิตคอยน์ นะเพราะว่าชิบะเนี่ยมัน มันมีมูลค่าที่มีความผันผวนสูง และมันเป็นเหรียญที่ยังมีมูลค่าที่ต่ำอยู่นะครับ มันก็จะสามารถทำให้คนที่ถือเนี่ยมีมูลค่าของเงินที่เติบโตได้อย่างมากเลย เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีกลุ่มชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักมาที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าชิบะนะครับจะ go to the moon ด้วยกันเผอิญเรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราชื่อเหรียญ Starnet นะครับค้ำประกันโดยชิบะนะครับ ฉะนั้นราคาก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 กว่าดอลลาร์นะครับ เราก็ 8,000 กว่าดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เราก็อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3% นะครับ เราก็โรดแมปในไตรมาสที่ 2 ก็จะมีการปล่อยสินเชื่ออีคอมเมิร์ซและตู้กด น้ำอัดลมนะครับ แล้วก็ขนมนะครับ ที่อยู่ตามห้างต่างๆ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้นะครับ และสำหรับวันนี้เราหวังว่าชิบะนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้